นับหนึ่งถึงสามจะพังประตูเข้าไป ออกมา หนึ่ง สอง จะพังประตูไป ไปมา ไปลง มีคน ใส่แน่เลย สามหัว สามหัว มีปืนไหม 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 อยู่ไหน อยู่ประตูใช่ไหมอ๋ออย่าเพิ่ง ใส่กุญแจมือก่อน มือมาดิโอเคออกมาออกมารอรอ
นี่
โอ้นี่พื้นที่เป้าหมาย
ใช่เห็นความดุดันของเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมฮะ
อืม ค่ะ
นี่คือยุทธการพิทักษ์ประชาราษฎร์เจ็ดหกเจ็ดคุณผู้ชมครับแล้วคือเขาปราบปรามแก๊งอาชญากรรมต่างๆนี่คือทั่วประเทศนะฮะ
ค่ะ
พิจิตรสระบุรีปทุมธานีปราจีนบุรีภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์
อื
ที่ปราจีนบุรีนะครับจับตัวนายเฉลิมพงศ์ประสานวันครับมาเช่าอาศัย
มค่ะ
พื้นที่นี้อยู่แล้วก็ไปเจอของกลางนะฮะมีปืนมีกระสุนปืนนะครับเป็นจำนวนมาก ยุทธการดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีมอบนโยบายนะครับให้กับทางผบตรคือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลก็สั่งการให้ทางรองผบตรครับพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรไปดำเนินการมีผู้ช่วยผบตรนะครับพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีเนี่ย กำกับดูแลนะครับคุณผู้ชมนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดทั่วประเทศนะครับสองร้อยบุคคลเป้าหมายทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ผบตรบอกว่าตำรวจเนี่ยคือจับตาดูพวกบรรดาเขาใช้คำว่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์
อืม
อินฟลูเอนเซอร์อาชญากรรมรุ่นใหม่ฮะ
โอ้โฮ
วิธีการพยายามโฆษณา
ค่ะ
นะฮะอาจจะเป็นตัวอย่าง
อา
ที่ไม่ดีแก่เยาวชนข้อมูลเหล่านี้นะครับมีหมดแล้ว
อันนี้อันตรายอืม
แต่เดี๋ยวจะขยายผลต่อไปนะฮะ
ค่ะ
ผลการตรวจค้นครับจับได้แปดสิบเจ็ดรายนะครับสามารถยึดปืนไม่มีทะเบียนได้เจ็ดร้อยสี่สิบหกกระบอกครับมีทะเบียนอีกหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากระบอกนะฮะอาวุธสงครามวัตถุระเบิดกระสุนปืนนี่ หกพัน กว่าลูกฮะเกือบ เจ็ดพัน นะครับยาบ้าอีกเจ็ดล้านเม็ด มีทั้งไอซ์ยาเคยาอีรถยนต์สี่สิบคันมอเตอร์ไซค์เจ็ดสิบเก้าคันสมุดบัญชีสิบสามเล่มบัตรกดเงินสดสามใบนะฮะทางรองผบตรบิ๊กต่ายนะฮะพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรเนี่ยบอกว่านี่คือการประกาศท้าชน
อืม ค่ะ
บรรดาผู้มีอิทธิพลทุกรูปแบบนะครับและถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบจุดไหนเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องคราวนี้หนักเลย
ค่ะ
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับเป็นการเรียกความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
นี่ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดทั่วประเทศนะคะ
นะครับคุณผู้ชม ครับ
ก็ได้ของกลางเพียบเลยนะคะสำหรับพื้นที่เป้าหมายที่ไปตรวจค้นค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมมาดูงานตำรวจอีกหนึ่งชิ้นงานอันนี้เป็นของสืบนครบาล
ครับ ครับ
สารวัตรแจ๊ะคุณผู้ชมคะนำทีมลุยค้นแหล่งกบดานแก๊งลวงสังหารต่ายคอลายค่ะเขาก็สืบจนพบว่าแก๊งนี้เนี่ยอยู่เบื้องหลังคดีช่างกลเชื่อ
สิบเอ็ด
ที่เกิดใจกลางเทพมหานครหลายคดีด้วยกันค่ะให้คุณผู้ชมดูภาพตอนปฏิบัติการนี่ค่ะปีนกำแพงเข้าไปแบบนี้ค่ะสืบนครบาลนำกำลังกว่าร้อยนายนะคะเปิดปฏิบัติการโค่นอิทธิพลเถื่อนด่านสำโรงอันนี้คือเข้าไปจับกุมนายดนัยบางข่า
สอง
ไปจับได้ที่ห้องพักคอนโดมิเนียมชื่อดังแห่งหนึ่งที่ซอยด่านสำโรงสิบเอ็ดค่ะแล้วก็ค้นลุยห้าจุดนะคะในพื้นที่สภ.สำโรงเหนือ
ครับ
โอ้โหเจอเพียบเลยคุณกายคะปืนสามสิบแปดกระบอกอะค่ะ
อืม
ห้าจุดที่สภ.ในพื้นที่สำโรงเหนือนะคะ
ครับ ที่เขามาให้ดูเนี่ย
เนี่ยมันเยอะมากเลยแล้วก็กระสุนปืนกว่าแปดร้อยนัดเงินสดแสนสองนะคะสมุดบัญชีสิบหกเล่มโฉนดที่ดินสิบฉบับคู่มือจดทะเบียนรถสิบห้าเล่มคือเพียบอะแล้วก็มียุทธภัณฑ์ผิดกฎหมายอีกหลายรายการนะคะอันนี้เป็นการสืบค้นหลังจากที่มีคนร้ายยี่สิบสามคนก่อเหตุอุกอาจค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ล่อลวงนายวรเชษฐ์เขียวขำหรือเรียกกันว่าต่ายคอลายเนี่ยนะคะ
ครับ
ล่อลวงให้ขับรถฟอร์จูเนอร์ออกมาจากร้านอาหารแล้วก็มีคนอีกกลุ่มนึงคอยดักยิงนะคะจนเสียชีวิตที่แยกลาซานแบริ่งตรงบางนาช่วงตีสามวันที่ยี่สิบเก้า
โอ้นี่ยิงกันอย่างนี้นะ
มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคือลวงออกมาให้ขับรถออกมาแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งดักยิงนะซึ่งสืบนครบาลเนี่ยก็สืบค่ะจนทราบว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยโอ้โหพอไปสืบแล้วยาวเลยคราวนี้ค่ะเป็นกลุ่มหัวโจก
ครับ
ในพื้นที่ละแวกซอยวัดด่านสำโรงค่ะแล้วก็เคยก่อคดีในพื้นที่สมุทรปราการไม่ต่ำกว่าสิบคดีในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็กลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ก็ยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุของกลุ่มนักศึกษาช่างกลชื่อดังใจกลางกรุงอีกหลายคดีด้วย
อืม
นั้นเพราะนั้นพอขยายผลเนี่ยเขาก็ทราบว่าหัวหน้าของกลุ่มคนร้ายก็คือในเพชรและในไปเป็นอดีตนักศึกษาช่างกลชื่อดังย่านบรรทัดทอง
ครับ
แถมยังพัวพันกับธุรกิจสีเทาด้วยก็เลยนำไปสู่การตรวจค้นบ้านพักอู่ซ่อมรถของนายเพชรในซอยแบริ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นละค่ะเจออาวุธปืนสั้นปืนยาวสิบสองกระบอกโกดังที่เก็บรถก็ไปเจอไม้เบสบอลและอาวุธมีดหลายเล่มเลยยึดมอเตอร์ไซค์ไปสิบสองคันเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับคดีหรือไม่
อืม
นี่ก็กลางกรุงนะคะ
ครับ
นะที่ซอยลาซานซึ่งจากการตรวจค้นนี้ก็กำลังตรวจสอบยืนยันตัวตนผู้ต้องหาก่อนขอศาลออกหมายจับซึ่งคาดว่านะคะมีมากกว่ายี่สิบคนด้วยกัน
อืม
นี่ค่ะตำรวจก็ลุยเลยนะคะช่วงนี้
นะฮะ ครับ
ค่ะ
นะก็กวาดล้างอย่างหนักนะคุณผู้ชมครับนะอย่างที่ก่อนหน้านี้นะ
อืม ค่ะ ใช่
ที่ทางรองผบตรบอกและเป็นการเรียกความเชื่อมั่น
ค่ะ อ่า
นะจากประชาชนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ